ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์นะคะสรัญญาหรือว่ากดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ จะได้รู้เนาะ อันไหน ท่านผู้ชม หรือว่าเบื้องบนส่งไปสรัญญาก็จะได้รู้นะคะ จะได้ทำถูกเนาะ ถ้าเงียบๆสรัญญาก็ไม่ หรือว่า อะไรก็ดีไปหมดมันก็ทำไม่ถูกใช่ไหมคะ <chuckles> อะไรก็ดีไปหมด สวัสดีค่ะ มาแล้ว4ท่านนะคะ อีก10กว่านาทีสรัญญาก็จะลงแล้วเนาะไม่ไลฟ์นานนะคะ เพราะว่า ก็เอาแบบ ไม่ขาดชั่วโมงก็ยังพอรู้เรื่องนะ เวลามันเดินเร็วนะคะ15นาทีอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ก็เข้าใจนะคะว่า ไลฟ์สดแล้วแต่ว่าเราไลฟ์อะไรแบบไหนเนาะเมื่อกี้นี้ก็โชว์ ทางด้านเหนือของ Luleå ไปแล้วนะคะท่าเรือเนาะ บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปภาคใต้สักหน่อยเนาะ ไป ท่าเรือทางใต้นะคะของ Luleå นะ ที่มันเป็น กรใหญ่นะคะ ก่อนจะกลับบ้านเนาะก็ จะได้เห็นบรรยากาศ ถ้าท่านใดยังไม่เคยตามสรัญญานะ เผื่อหลงทางมานะคะ เผื่อท่านใดหลงทางมาเนาะ เดี๋ยวพาไปชม แบบว่า สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มแล้วก็ยังสว่างอยู่นะคะ 5 ทุ่มก็ยังสว่างอยู่นะ ถ้ามีรถสูงๆหน่อยสรัญญาไปเก็บเห็ดแล้วนะคะเนี่ย ไปเก็บเห็ดเห็ดออกแล้วค่ะเขาบอกนะ